สวัสดีครับ ผม Suchart
ไปค่ะพี่ Suchart
อุ้ยเหี้ยกูยืนรอเนี่ยก็ไม่ได้สัตว์เอ้ย พี่ Suchart จะพาผมไปไหนครับเนี่ย กูจะพามึงไปที่ที่หนึ่ง ในซอยรามคำแหง แล้วที่นั่นมันมีอะไรอะครับ กูจะสอนมึงขับฮอ กูเห็นมึงยังพี่ Suchart ครับระวังมด เฮ้ยเยี่ยมมันเกือบเหยียบแล้วไงกู เอาละถึงแล้วพ่อหนุ่ม ไหนครับพี่ Suchart ไม่เห็นมีฮอเลย อยู่นั่นไงเกาะแน่นๆล่ะ อย่าบอกนะว่าไม่
I believe I can fly. I believe.
แล้วนี่มึงจะร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูตกใจสัตว์ นั่นไงฮอ ต่อจากนี้ไปมึงดูกูนะ จำและนำไปใช้ ได้เลยครับพี่ Suchart จำไว้นะ การขับฮอนี่ไม่ใช่เรื่องยากป่ะกูมีธุระนิดหน่อยที่ต้องเคลียร์ เอ้ยอ้ำคง ฝากจัดการหน่อยนะ ได้ครับพี่ Suchart สักดอกหน่อยแล้วกันไอสัตว์ฆ่ามอไซค์กู เฮ้ยพวกมึงอะเอามอไซค์พี่ Suchart กูคืนมา ไอ้ชิบหายกูไปหลบก่อนไอ้สัตว์แม่งจะยิงกู มึงจะเอามอไซค์คืนมาดีๆไหมเหี้ย
เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสอนไทยเรา เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาว จบนายร้อยมาดมาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชพัฒพอกระเทินน้ำตาครูน้อยน้ำตาครูน้อย